โอ้โห จิมิก็ไม่เอา กระโปรงหนูอ่ะ ไม่ยอมดึงลง นอนอยู่กับผู้ชาย ผู้ชายกอดแล้วเคลิ้มเลย หลับเลยเหรอคะ คุณนายใบหม่อนคะ เอ้ยชุดหนูนะ คุณพี่ก็เล่นแต่โทรศัพท์ น้องก็เปิดจิมิอ่ะปิดจิมิไว้ค่ะ ปิดจิมิไว้ก่อนค่ะอุอาย เอ้ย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  เอ้ย เป็นอะไรกัน ฮะ ใบฝิ่นกับใบชานี้ก็ อ้าว อ้าว คุยอะไรกัน ปรึกษาอะไรกัน ปรึกษาว่าถ้าพี่กันเอาน้องลงมาแล้วจะดึงกระโปรงน้องเหรอ ใบหม่อนตายแน่ เออเอาปรึกษากัน ปรึกษากันลูก เออ พี่ชา ใบหม่อนเสร็จเราแน่ ถ้าพี่กันปล่อยใบหม่อนลงมา เราต้องเตรียมดึงกระโปรงน้องนะ พี่ เข้าใจไหมพี่ชา จัดการใบหม่อนเลย ยังไงคะ โอ้ยอยากลงแล้ว พี่ตัน หนูอยากลงไปสู้กับเขาแล้ว เอามุดไปละ มุดไปละ ไปทางไหน มุดไปทางไหนคะ มันมาทางไหนคะ คนสวย พี่กันยกน้องลงหน่อย ยกน้องลงหน่อย โอ้อะตูตูตุ้ยไปแล้วเอามาค่ะ มาค่ะ เอาที่คาดผมร่วงด้วยเอาไปเดิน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  เอานั่งเฉย เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะคนสวย โอ้ย เสร็จ <laughs> มาแล้ว ตายน้องวันนี้ฮะ กัดกระโปรงอย่างเดียว